สวัสดีครับ พบกับเสือเสริฐมีดเดินป่า มีดเชฟมีดครัวนะครับ วันนี้เสือขอนำเสนอตะไบสร้างมีดนะครับ ราคาเพียงเล่มละ 800 บาทนะครับผมคมดุจใบมีดโกนเลยนะครับ อย่าเชื่อที่ผมพูดนะครับ มาเชิญชมความคมกันก่อนนะครับ สวด เล่มที่1ครับยาวอยู่ที่13นิ้ว1หุนนะครับกว้าง 1.4 สัน 5 มิลนะครับ เป็นตะไบนะครับจะมีลายตะไบอยู่นะครับ มีลายตะไบอยู่เนาะ เชิญชมความคมครับซึบ ซึบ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  คมจัดมากเลยนะครับผมออกแบบมาสำหรับการฟันโดยเฉพาะนะครับฟันกิ่งไม้ได้เลยนะครับผม ยาวถึง13นะครับด้ามประมาณ6นิ้วนะครับ เล่มที่2นะครับยาวอยู่ที่13นิ้ว3หุนนะครับ กว้างอยู่ที่ 1.4 สัน 5 มิลนะครับเป็นมีดแหลมซุยนะครับผมเสียบ ฟันนะครับคมจัดมากเลยนะครับสวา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 บนะครับผม ตะไบเป็นเหล็กที่แข็งนะครับความแข็งถึง67รักเวลนะครับเสือมาปรับค่าความแข็งให้ลงมาแล้วก็สร้างเป็นมีดสำหรับการฟันนะครับผม เล่มที่3ยาวอยู่ที่13นิ้ว3หุนกว้าง 1.4 สัน 5 มิลนะครับผม สวยมากเลยนะครับ ความคมนะครับ สุบสุบนะครับควรวางห่างจากมือเด็กนะครับมีดมีความคมสูงนะครับ เล่มที่4ยาวอยู่ที่13นิ้ว6หุนกว้าง 1.4 สัน 5 มิลนะครับ คมจัดมากเลยนะครับ ซอยฟันได้หมดเลยนะครับผม ตะไบเป็นเหล็กคาร์บอนสูงนะครับหลังใช้งานนะครับ ล้างให้สะอาดแล้วก็เช็ดให้แห้งทาด้วยน้ำมันพืชนะครับก็สามารถใช้ในงานครัวได้เลยนะครับ ทุกเล่มแถมฝัก PVC ฟรีนะครับ เล่มที่5นะครับเป็นมีดมาเชเต้นะครับตัวนี้เป็นตลับลูกปืนเยอรมันยาวถึง14นิ้วกว้าง2นิ้วสัน7มิลนะครับผม นะครับเป็นมีดที่คมแล้วก็ตลับลูกปืนเยอรมันเป็นเหล็กตลับลูกปืนที่หายากนะครับ มีค่าความแข็งที่แข็งสูงนะครับเป็นตลับลูกปืนที่ใช้กับงานหนักนะครับผม HH นะครับผมซึบ ซึบ คมจัดตัดกระดาษ ฟันไม้ได้หมดเลยนะครับ ด้ามอยู่ที่ 7 นิ้วนะครับผมราคา 1,300 บาทนะครับมีเล่มเดียวเท่านั้นนะครับ เล่มสุดท้ายนะครับเป็นงานของแปลกนะครับเป็นบังตอเล็กนะครับ ยาวอยู่ที่ 7 นิ้วนะครับ กว้างอยู่ที่ 3 นิ้ว 1 หุนยาวอยู่ที่ 6 นิ้ว 6 หุนนะครับเป็นเหล็ก แหนบร่อง Land Rover นะครับผมเป็นรถยุโรปนะครับ หายากนะครับสร้างเป็นมีดสับกระดูกนะครับผมคมจัดมากเลยนะครับ คมกว่าเหล็กแหนบหลายเท่าเลยนะครับผม เสือขอเสนอราคาที่จับต้องได้เพียงเล่มละ 800 บาทนะครับ สนใจมีดที่ทำจากตะไบนะครับผมติดต่อหมายเลขโทรศัพท์ 089 756 0208 ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ